ประจำกันสู้ไว้ครับ มันหนักครับ จับเด้อ ดึงไว้ ถวายผ้าป่า ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ปังสุกุจีรวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต
นั่งเลย นั่งเลย
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกูละจีรวรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
พอได้สั่งเอาเนี่ย เดี๋ยวเขาออกไปแล้ว
มาอย่าง แล้ว แล้ว เอาที่มา เอามาแล้ว แล้ว
เดี๋ยวมาตั้งอย่างนี้ก่อนก็ได้ ตั้งอย่าง
ก็มาตั้งด้วยนะ งามๆ ก็ต้องให้มันนับทีเดียว
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ปังสุกูละจีวรัง สัพพะกัง มะหัง ปะปูเรติ อิมัง ปังสุกูละจีวรัง สัพพะกัง มะหัง ปะปูเรติ อิมัง ปังสุกูละจีวรัง สัพพะกัง มะหัง ปะปูเรติ
อันนี้ต้องแถว อันนี้ของ แม่นกแม่นก อ่ะแต่รุ่นหน้าผมแม่นก ว่าที่นี่ตะลุกตะลุกตะลุกครับ นี่ นับเวลารวบรวมมานะครับ รวบรวมเขียนใส่ซื้อเขาจะเองกันไปเนาะ เขียนซื้อมาแล้วทางกรรมการจะได้สรุปยอด แล้วก็จะแจ้งกับพ่อพี่น้องจำนวนมารับทราบเนาะ
พ่อแม่พ่อมาบ่แล้วไป พ่อแม่ไม่ได้มาบ่
นับแผ่นับมันน่ะ นับเพิ่มกับผิดกันขึ้นมือกับเจ้าของ ขึ้นมือกับเจ้าของแล้วครับเนาะ ขอขอบคุณนะครับพ่อพี่น้อง ทุกท่านนะครับเนาะที่มาร่วมกันเป็นผ้าป่านะครับเนาะเพื่อมา